วัตถุ นี้เป็น วัตถุมงคลวิเศษ พระพิฆเนศอาจารย์นี่จัดการได้เรียบร้อย
ครับ
เนี่ยมะมหานิยมสามตัวเนี่ยใส่เข้าไป
ครับ ครับเดี๋ยวผมไป
สามนะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะไปแกะแล้วก็สแกน
อืม เนี่ยฮะ อันนี้คือว่าณทุกชนิดตั้งแต่มีณ มหานิยมไปถึงณปตลอดร้อยแปดพันประการเรียกว่าณเนี่ยเอาเนี่ย
ครับ
สามณครอบคลุมหมด
ครับนะนี่ยันสามหน้านะฮะท่านเจ้าคุณธงชัยให้ไปใส่พระนะครับ
รวยรวยรวย ไป ได้โชคดี ไปได้ ตั้งสติให้ดีนะแก ตั้งสติให้ดีจะ